สิว่าที่มันหยด
<laughs> หันละหันเออ เอาพี่มันหลุดมือเด้อ
มือมนอกโลก
มันสูงโพดเบิ่งยาวลงนี้กัน ลอดเตากันนี่เอาท่าสีดำพอ ปั่นก็จี้ปั่นเดียวนี่จี้สอง คนนี่สิบนาทีแล้ว
หาคนกับหมา
อ่ากลับมา
แฮมบ่ล่ะ
มาเด้อพี่น้องมากินปั่นข้าวจี้ใหญ่เด้อนี่
พ่อกินแล้วไป
บ่
พ่อกินสิลงไปหุ่นเพื่อน
จี้ปั่นข้าวจี้เด้อนี่หนาวเลยได้จี้
น่ะ
เป็นตาแซ่บบ่เป็นตาแซ่บบ่ ทาไข่เลยเด้อ
อีกจักน้อยละถ้าอีก ใส่ไข่หลายๆมันจังแซ่บ
เอ้า <laughs> ไก่สิร้อนแล้ว เหลี่ยมมองแล้ว
มันสะอาดเวลาน้ำลายออก
ผู้ใดคัดหมอคือดีแต่ที่ <laughs> เอาไปข้างรถที่ว่านี่ บ่ทันได้ล้างให้หมาล้างแล้ว
เป็นตาแซ่บบ่นี่เป็นตาแซ่บบ่จ้านี่ เอาไปแล้วสิไปไสบ้านที่ทุ่งสิไปไส
กินอิ่มแล้ว
ฮะ
ไปเหี่ยวกันโอ้ปวดเหี่ยวบัด
กินเมื่อนี่จากรวดแล้วเฮาลาบัด
กินเลย
โอ้ยไปเหี่ยวว่าซั่น
บ่ได้ว่า บ่ได้เวกันดู
ที่เริ่มหอม
เดี๋ยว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 ค้างอีกกัน เอาไข่ใส่ไหมนี่เอาไข่ใส่อีกแล้วดินี่ ค้างไข่ใส่หลายๆ จังแซ่บ น้ำปลาใส่ติสิบ่เค็มบ่ลูกถ้าเกลือก็ใส่หลายแล้ววันนี้สิใส่น้ำปลาอีก โอ้กินไม่ได้กินไม่ได้
ใส่สองเม็ด
<laughs> ถุงไอ้ถุง บ่ได้ล้างดอกยายบ่ได้ล้างดอกมื้อนี้ ถุงกินหมดแล้วล้างให้ดีคักแล้วพุ่น โอ้ยน้ำลายออกจาก กินปั่นข้าวจี้เนาะมาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ ปั่นข้าวจี้สิสุกแล้วเดี๋ยวนี้หอมห่วยๆอยู่ อ้าว คุณหลอดสิมากินติ เอาเอานี่กี้อีกล่ะ
หืมอหย่าง
ปั่นนี่
นี่เขา ฮะ
เออเดี๋ยวยาจะเอานี่ออก
เขาเรือนี่
ยาจะเอานี่ออก
ใส่อะใครบ่
เป็นตาแซ่บบ่บัดนี้เป็นตาแซ่บบ่
อุ้ย งานอีหลอดกินไข่
อีหลอดอีหลอดจะกินข้าวอีหลอด
ครับครับ ต้มนั่น นักกบไก่แม่มันคักเนาะ
ฮ้อนหลาย ฮ้อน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 เบิ่งเอานี่มานี่ โอ้ย
ดึงออก
เอาดึงดูบักลา
อืม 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 อืม
มาเอามาเอามา
อ่ะออกแล้วออกแล้ว
อย่ากำมือกันใช่เลย <laughs> กำแต่แต่ก็จะ ห่วย
จะกินถุงจะกิน
มารู้แม่มันหยังเดือน
อีกกัน เบิดข้าวแล้วบัดนี้
คนบ่
เหลือแต่ข้าวเย็น
คนบ่หนีแม่นไหม
เอาไปเถอะแม่เจ้า ทุกข่อยบ่ว่างเนาะ
บ่กินน้ำก็ได้ก็ยังให้เมียอยู่
<laughs> ไผบอกว่ากิน แซ่บบ่
บัว
เป็นไดคือบ่แซ่บขนาดยาซีมกัน พูดตัวไว้กิน เปล่า
ฮะ
เปล่า
มันกะ
เกี่ยวห้วยหลายกัน บ้านนี้สิว่ามันเข้มนี่ มันข้าวจี่ท่าไข่
มันเขาไก่ข้าขี้
ยามหนาวต้องกินมันข้าวจี่ท่าไข่
ให้มันลวกควมหนาว
ไฟนี่คือร้อนแท้ว่ะ อืมสมชื่อคักเนาะน้ำเย็นไฟเพิ่นร้อน แซ่บบ่
ใครก็เยื่อแผ่น
<laughs> ไปเลียโลด <laughs> ไว้กินกันว่ากันว่าอยู่กันว่าว่าแซ่บใครก็เรียกแป้นว่าซ่านเว้ากินมันก็กี้แซ่บมาได้ว่าว่าแซ่บอยู่